สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับก้าวหน้าครับผม
สวัสดีครับ เทอร์โบครับ
อ่าเป็นไงวันนี้มาร่วมเดินแบบให้กับ Painkiller
ใช่ครับก็เป็น นี่นี่เป็นครั้งแรกนะที่เราได้มา
มาร่วมงานเดินแบบกับ Painkiller
เดินแบบ ใช่ เออใช่คือรอบที่แล้วเรามาดูแฟชั่นโชว์
ใช่ครับ
ของพี่โม Painkiller แล้วก็วันนี้พี่โมก็ชวนเรามาเดินแบบด้วย
ใช่
เนาะดีใจเนาะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติครับ แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆที่เอ่อได้มาเดินแบบ ก็คือในโชว์ก็มีแบบ แฟชั่นต่างๆ มากมาย แล้วก็มีเราแล้วมีการเต้นคือสีสันสนุกสนานมากเลยอะครับบรรยากาศสนุกมากแล้วมีดนตรีสดด้วย
ใช่ สนุกสนุกมาก
อันนี้ชอบมากเลย
อืมมันมากมันมากข้างหลังหลังเวทีคือแบบโอ้เต้นกันมันเลย
<laughs> ส่วนตัวนะส่วนตัว ใช่หลังเวทีมีพี่เขาแอบถ่ายอยู่ด้วยไม่รู้ไม่รู้ว่าพี่เขาจะลงหรือเปล่านะ
จริง
เออ
เออ
เต้นกันอยู่หลังเวทีครับ
อ่ะมาอัปเดตผลงานหน่อยเป็นไงตอนนี้ก้าวหน้าเทอร์โบมีผลงานอะไรกัน
ครับ
โอ้ตอนนี้
บ้าง
Love Stage ของเราก็กำลัง on อยู่ที่ญี่ปุ่นเนาะ
ครับ
โอ้เออประมาณครึ่งเรื่องแล้วมั้งเนาะ
เอ่อเรียกได้ว่าเข้มข้นเลยครับ
ใช่ไหม ก็ใช่ครับ
ประมาณตอนที่สามตอนที่สี่
ใช่ก็
สี่ห้าประมาณเนี้ยแหละสามสี่ห้าผมไม่ได้อัปเดตเหมือนกัน
ใช่ เออ
<laughs> แต่แต่คือกำลังเข้มข้นเลยครับเพราะเห็นแฟนๆก็แชร์มา
ใช่ครับ
แล้ว feedback เป็นยังไงบ้างจากแฟนๆญี่ปุ่น
ใช่ โอ้ ภาษาญี่ปุ่นก็น่ารักเนอะซึ่งจริงๆเราอ่านอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกก็ใช้ translate เอาครับเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างเขาก็แท็กมา
ใช่ แต่คือส่วนใหญ่ก็จะมีแบบอุ้ยน่ารักจังเลยอะไรเงี้ยครับ
ใช่
ก็คือแค่นั้นเราก็แบบเอ้ยดีดีใจ
ฮะ ดีใจ
feedback ดีครับ
ครับ
อ่าแล้วอย่างนี้จะมีโอกาสที่คุณสองคนจะได้ไปที่ญี่ปุ่นหรือเปล่า
โอ้ย
เออ คาดว่าเป็นไปได้ครับ
จริงๆเราอยากไปนะครับก็
ใช่ก็
ลูกค้าท่านไหน <laughs> ก็ขายของตอนนี้เลยถ้าลูกค้าท่านไหนแบบเอ้ยอยากให้เราไปก็ไปได้เลยตอนนี้นะครับ
ครับ
ไปได้
ได้ครับ
อยากไป
พร้อมครับอยากไปครับแฟนๆก็รออยู่ด้วยอ่าใช่อยากเจอแฟนๆที่ญี่ปุ่น
ใช่ใช่แฟนๆก็ คิดถึงบอกอยากเจออะไรเงี้ยครับ
อ่ะแล้วผลงานคู่เราจะได้เห็นอะไรอีกบ้างไหมจากก้าวหน้าเทอร์โบ
อ๋อ ก็ยังมีเรื่อง
มีเป็นซีรีส์ที่เอ่อเล่นด้วยกัน
ใช่
อ่าเล่นด้วยกัน
ผลงานคู่อีก
เล่นด้วยกัน
เล่นด้วยกันเฉยๆอ่า
อ่า และแล้วก็ยังมีซีรีส์ที่เอ่อ คู่เล่นคู่กันด้วย
ครับ
เอ่อเป็นแบบตอนสั้นๆให้ทุกคนด้วยแบบหายคิดถึงกันก็มีครับแล้วก็ยังมีอีกหลายๆโปรเจกต์เลยที่ที่นอกจากซีรีส์ด้วยอะไรเงี้ยครับก็อาจจะมีแบบท่องเที่ยวนู่นนี่นั่นยังมีมีอีกอีกอีกหลายๆโปรเจกต์เลยที่
ครับ
ที่กำลังอยู่ใน process ของแบบการคุยกันผู้ใหญ่คุยกันอะไรเงี้ยครับมีอีกอีกหลายหลายเรื่องเลย
ใช่ครับ
ผลงานเดี่ยวล่ะ
โอ้ผลงานเดี่ยวอ่ะน้องก่อน
ตอนนี้โบมีเอ่อผลงาน อ่าเป็นนักแสดงรับเชิญครับผมทางช่องไทย พี บี เอส แต่ยังบอกชื่อเรื่องไม่ได้ครับเป็นนักแสดงรับเชิญแค่ตอนเดียวเท่านั้น
อ่า อืม
ก็ไว้ให้แฟนๆโชว์ครับ
แต่ว่าได้โชว์ไหมโชว์ไหม
หมายถึงโชว์โชว์ความสามารถ
เอ้ยไม่โชว์หุ่นอะไรโชว์อะไรอ่า
<laughs> โชว์ก็มีมีโชว์หุ่นครับ ก็คือเป็นนักแสดงรับเชิญเล่นตอนเดียว แล้วก็เป็นรับบทเป็นนักกีฬาว่ายน้ำอ่าช่วงนี้ก็เลยต้องฟิตร่างกายหน่อยครับ
อ่า
อ่าพูดถึงหุ่นขอแทรกหุ่นก่อนช่วงนี้เห็นแบบว่า
ครับ
คุณฟิตหุ่นตลอดเลยนะ
ใช่ครับเล่นทุกวันครับเล่นบ่อยมากเล่นหนัก เพราะว่าต้องเป็นนักกีฬาว่ายน้ำแล้วก็อีกอย่างคือมันสิ้นเดือนนี้แล้ว แล้วเดือนหน้าโบต้องผ่าตัด เส้นเอ็นขาด คือตอนนี้โบเส้นเอ็นเส้นเอ็นขาดแล้วก็กระดูกอ่อนอ่ะมันตกลงไปทำให้แบบไหล่หลุดง่ายได้ง่าย
เออ
<laughs> คือโบอะเส้นเอ็นขาดมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว
เออ
แต่ไม่รู้ก็เลย เพิ่งมารู้แล้วก็เลยแบบเอ้ยต้องรีบรักษาแต่ เอ่อ ด้วยเราต้องถ่ายซีรีส์ว่ายน้ำก่อนเราก็เลยต้องจำเป็นต้องฟิตหุ่นเพื่อที่จะถ่ายซีรีส์ว่ายน้ำเสร็จแล้วค่อยไปผ่าตัดครับผมผ่าตัดเดือนหน้าก็ฝากแฟนๆให้กำลังใจโบด้วยนะ
อืม ใช่ ฝากฝากส่งข้าวส่งน้ำกำลังใจ
<laughs> ฝากส่งข้าวส่งน้ำ
เออ
<laughs> เออ
แต่คุณก็ยังโชว์หุ่นอยู่นะ
ครับใช่
ในไอจีเราเห็นอยู่
แอบแซบแอบแซบ
ใช่ช่วงนี้ก็
แอบแซบพี่ก้าวบอกแอบแซบ
<laughs> ช่วงช่วงนี้ก็ต้องฟิตหนักครับเพราะว่าสิ้นเดือนแล้วถ่าย ถ่ายถ่ายซีนว่ายน้ำเนี่ยมันต้องแบบต้องสักหน่อยอ่ะพี่
อืม
<laughs> ต้องแซบหน่อยครับต้องแซบหน่อย
เออ
แล้วพี่ก้าวลาผลงานเดี่ยว
ตอนนี้ก็กำลัง on อยู่เลยครับชื่อเรื่องว่าพายสายน้ำแห่งความฝันนะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลาสองทุ่มสิบห้าทางไทย พี บี เอส ช่องหมายเลขสามครับก็ โชว์โชว์เหมือนกัน <laughs> นี่วันวันนี้เลยมีโชว์
โอ้ย
เออ
โอ้ยแต่ก็เห็นแฟนๆแบบคลิปที่ตัดมาก็เสื้อกล้ามตลอดเลยนะโชว์พายเรื่ออย่างนี้
<laughs> ใช ใช่ ครับว่าโชว์พายเรือไงก็มันร้อนๆนะก็ใส่เสื้อกล้ามสักหน่อยอะไรเงี้ยเหรอ
ถ้าแขนแขนยาวเดี๋ยวมันพายแล้วมันติดนะอ่า
ใช่มันอ่ามันจะติดมันจะติดแล้วแบบอ่า
อ่า
แขนกุดไปเลยทุกซีนไปเลย
อ่าแล้วก็เห็นมีซีรีส์อยู่อีก
ใช่ครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งชื่อเรื่องว่าภารกิจลับฉบับแฟนดอมอันนี้ก็เล่นกับนูนิวแล้วก็มีโอ้หลายคนมากมี ไตเติ้ลมีติวเตอร์มีลอตเต้มีมิวมิวนิกโอ้หลายคนมาก นักแสดงคือแบบโหเต็มมากทุกคนแบบ
เรียกได้ว่าได้เจอเพื่อนๆเยอะเลย
ใช่ครับสนุกมากสนุกโหแล้วทุกคนก็เหมือนแบบ เราเราเรายังไม่ได้เคยร่วมงานกันกับทุกคนยกเว้นลอตเต้คนเดียวที่เคยเต้นมาด้วยกันแล้วอะไรเงี้ยก็สนุกครับได้มาทำงานกับเพื่อนๆน้องๆใช่น้องๆมีพี่อยู่ไม่กี่คน <laughs> เราก็แบบแก่สุดในในเรื่องแล้ว
อ่าก่อนหน้านี้คุณก็มีเพลงคู่จะมีซิงเกิลอีกหรือเปล่า
ใช่ก็ ซิงเกิลก็จะมีเพลงคู่ของเราเนาะแค่มีเธอก็
ครับ
So Good แล้วเดี๋ยวก็จะมีเพลงเดี่ยวของเราด้วย
เอ่อเพลงเดี่ยวเร็วๆนี้อ่ะก็
ใช่ครับ
เพลงเดี่ยวก็จะเป็นของพี่ก้าวก่อนครับผมเท่าที่คุยกันไว้
ใช่ แล้วก็ตามด้วยโบใช่ครับก็ก็มีเรื่อยๆครับเรื่อยๆเราก็
อ่ะถ้าเพลงเดี่ยวของพี่ก้าวก่อนจะมาแนวไหนเต้นป่ะเต้นป่ะพี่ก้าวต้องโชว์
อ่ะ
step dance ของพี่ก้าวแล้วนะ
ก็ก็คิดถึงการเต้นแหละคิดถึงการเต้นก็เลยใช่คิดถึงการเต้นก็เลย
มันห่างหายไปนาน
ขอกลับมาเต้นหน่อย ขอขออันนี้แบบขอเต้นแบบแซ่บๆเลย
เออ
ขอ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 อนุญาตแม่ๆนะครับ
เออ
<laughs> ขอขออนุญาตแม่แม่แม่ขอขอ โชว์หน่อยนะครับ
คุณต้องขออนุญาตคนข้างๆด้วยหรือเปล่า
ต้องต้องขอไหม
ครับ ไม่ต้องครับเราเรา ใจดีใจกว้างแล้ว
เออแบ่งแบ่งกันดู
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็แซบบ้างไอ้ไอ้ไอ้ล้อเล่นล้อเล่น
เออ โชว์โชว์เก่ง
คุณก็แซ่บตลอดนะช่วงเนี้ย
<laughs>
โชว์เก่งโชว์เก่ง
อ่ะแล้วถ้าอย่างนั้นคุณต้องมี challenge ป่ะถ้าเพลงมาก็ต้องมี
ครับ
challenge ให้แฟนๆได้ challenge
แน่นอนแน่นอนครับแน่นอนต้องมาเต้นด้วยกันอยู่แล้วต้องต้องมาร้องมาเต้นด้วยกัน
อืม
ครับ
อาจจะเป็นเพลงแนวไหนแบบเต้นแบบไหนแบบหมายถึงว่าเนื้อ
ก็
ด้วยเนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ก็เออ เหมือนทุกๆคนเห็นเราใน mood ความแบบสดใสมาเยอะแล้ว คราวนี้ขอ ดึงไปเข้าสู่โหมด dark บ้าง อาจจะมีความแบบมืดมืดแดงแดง light แบบ red room อะไรอย่างเงี้ยห้องแดงอะไรแบบห้องเชือดอะไรอย่างเงี้ยอ่านิดนึง ก็ วางไว้ประมาณนั้นซึ่งเออก็ อยากอยากแซบบ้างอะไรเงี้ยฮะเออเห็นแบบน่ารักสดใสมาเยอะแล้ว
เป็นอบอุ่นมานานแล้วค่ะตอนนี้ต้องฮอตช้าบ้างแล้วใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้ขอ ขอ hot ขอ hot หน่อยขอ hot หน่อยฮะ
แล้วของเทอร์โบลาจะมีหรือเปล่า
ครับ ก็ คาดว่าปีหน้าครับผมก็ ยังไม่ได้ plan แนวหรือเนื้อเพลงเนื้อหาสไตล์อะไรไว้ครับผมก็คาดเท่าที่มีคุยกันก็อาจจะเป็นเพลงช้า อ่า
ค่อยๆทยอยเนาะค่อยๆทำเพราะว่าเหมือนเราสองคนก็อยากอยากใส่ตัวตนของเราลงไปเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยครับเลยค่อยๆทำค่อยๆคิดค่อยๆตกตะกอนกันไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ให้อยากให้แฟนๆอยู่ด้วยกันกับพวกเราไปยาวๆแหละ ก็เลยค่อยๆ <laughs> ค่อยๆทำกันไปครับ
อ่ะ ค่ะงั้นสุดท้ายแล้วให้ทั้งคู่ฝากถึงแฟนๆหน่อย
ครับ
ครับ
ครับก็ฝากเอ่อผลงานของโบด้วยละกันครับล่าสุดคือซีรีส์ทางช่องไทย พี บี เอส นะครับยังไม่สามารถบอกชื่อเรื่องได้ครับผมก็ ไปเป็นนักแสดงรับเชิญนะครับตอนหนึ่งไปติดตามด้วยฝากติดตามด้วยละกันเป็นนักกีฬาว่ายน้ำครับผมเดี๋ยวไปลุ้นลุ้นเอาว่าชื่อเรื่องว่าอะไรตอนนี้ยังบอกไม่ได้
เออ เออโอ้ my god
เพราะฉะนั้นแฟนๆต้องกด ไอ จี รอไว้ก่อนเลย
ใช
ใช
่
ป่ะเอ่อ
ใช่
กด ไอ จี คุณรอไว้เลยใช่ไหม
เทอร์โบทีบี
รอรอไว้เลยครับไอจี
กดไว้เลย
Turbo ที บี ก็จะ ถ้า โปรโมทได้เมื่อไหร่คืออัปเดตลงแน่นอนครับผมใช่
แน่นอน ลงเลยรีบลงเลย
ลงเลยแซบเลย
อ่ะค่ะพี่ก้าวเหรอ
ครับก็ไทย พี บี เอส ยาวๆครับก็พายสายน้ำแห่งความฝันนะครับทางช่องไทย พี บี เอส ช่องหมายเลขสามนะครับเวลา สองทุ่มสิบห้า ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับตอนนี้เรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยมีนาวาพาย บัวแบงค์กำลังเข้มข้นเลยกำลังสนุกเลยนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็ยังมีภารกิจลับฉบับแฟนดอมนะครับทาง True ไอ ดี นะครับแล้วก็แน่นอน Love Stage ของเราสองคนนะครับสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง เอ เอส Play Original นะครับ
โอเคค่ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยขอไฟอย่างได้ไหมครับ
ได้
ขอฝาก Soap Skin Project ของเราด้วยนะครับสบู่ที่เป็น
ครับ
product ที่เราสองคนทำด้วยกันนะครับ ก็
ใช่
ฝากด้วยฝากอุดหนุนพวกเราสองคนด้วยนะฮะเดี๋ยว
อ่า แล้ว
จะจะมีโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็จะเป็นเป็น
ครับ
photocard ของเรานะครับ
เป็นเป็นเป็นการ์ดถ่ายแบบที่พวกเราถ่ายมาเป็นเอ่อแนว
เอ่อ ใช่
beauty flower อ่า
Beauty Flower อ่าใช่ก็เปิดตัววันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้นะครับ ฝากทุกคนไปฝากอุดหนุนพวกเราสองคนด้วยนะครับ
ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ